อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพทนังอธิกายเยกายายายาเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวายมราชาโนทาเวสุวันโนมรณังสุขังอะระหังสุขตุนะโมพุทธายะ ชเยยสนากาตาพุทธาเชตวามารังสวะหานังจตุสัจจสพังระสังเยปีบิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทาวีสตินายกา สาเพปฏิทิตาเมหังมัทธเกเตมุนิสาราสีเสปฏิโตเมหังพุทโธธัมโมทาวิโรจานิสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสะภะคุณากโร หาไทยเยเมอนุรุโทสารีปุโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคารโนจวะมะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอานันทาราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสมิหังวัฒเนทิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารินันทสิวรีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชารันตาสิระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา ราตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชะคังปาทโตอาสิวเมอังคุลิมารกัง พันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปการสันติตา ชีนานาวรสังยุตาสตปการรังกตาวตปิตาทัชัญชาตาพาหิราชตุปทวา อาเสสาวินยังยันตุอนันติชนะเตชะสาวสาโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรามัชนีวิหารันตังมะหิตาเรสทาปาเรตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุระโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินาปัญชเร ติ สาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุ นะโมกายเยนะวาจายะเตตสาวาวาคิลังนามาปฏิมังอิทธิธรรมะปฏิหาริยกรัง สมเด็จพระองค์ปฐมตนพุทธรูปังสัมมาสัมพุทโธภควาอหังวันทามิสัพพโสสทาโสทิภวันตุเม นะโมพระพุทธสิกขีพระพุทธเจ้าขอได้โปรดดลบันดาล ให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลกได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง ด้วยพระบารมีมิอาจประมาณลูกขอนอบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้ลูกมีจิตสะอาดสว่างใสหลุดพ้นใสสู่บ้านนิพพานเทินสัมปจิชามิ วิรูปักเคหิเมเมตังเมตังเยราปะเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเม จตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเม มามังอาปาทาโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสีพหุปโท สาเพสตาสาเพปานะสาเพภูตาจะเกวลาสาเพพทานิปัสสตุมากิติปาปมาคมาอาปามาโนพุทโธอาปามาโนธัมโมอาปามาโนสังโฆปมาณวันตานิสีลิงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภีสารภูมุสิกากตเมรคากตเมปริตตาปฏิกามันตุภูตานิโสหังนะโม ภะคะวะโตนะโมสันตนังสัมมาสัมพุทธานัง สาธุสาธุ